แถวราชพฤกษ์มีบุฟเฟ่ต์หมูกระทะติดแอร์มาเปิดใหม่
ราคาเริ่มต้น สองเก้าเก้า
ที่มีให้กินทั้งเนื้อทั้งหมูทั้งอาหารทะเลไม่อั้นทานลงของทานเล่นนี่จัดเต็ม
ของ นี่อาหารอีสานก็อยู่ในบุฟเฟ่ด้วยนะ
แกงกะลงแกงกะหรี่มีหมด
แล้วบอกเลยว่าร้านนี้ฮิวใจสุดๆและนี่คือร้านเจ็ดเอ็ด
เป็นการมากินหมูกระทะที่ฟินมาก
mookata buffet
ที่เขามาเปิดสาขาใหม่อยู่ในโครงการ Village Hub ราชพฤกษ์
ที่อยู่ติดโรบินสันราชพฤกษ์เลย
บรรยากาศที่ร้านก็สบายๆมากินกับเพื่อนกับแฟนกับครอบครัวได้หมดบุฟเฟ่จะเริ่มต้น สองร้อยเก้าสิบเก้า บวกเริ่มต้นก็มีของให้กินเยอะแล้วนะแต่ถ้าอยากจัดเต็ม
แค่ ก็จัดบุฟเฟ่สามร้อยหกสิบเก้าแบบเราไปเลย
ที่มีของให้เลือกกินกว่า เก้าสิบ เมนูเนื้อสไลด์หมูสไลด์หยิบในตู้ได้เลยตู้เนี้ยหมู
พวก นี่
ซี พี เขาใช้ของดีนะเนี่ยเขาก็จะมีพวกลูกชิ้นเต้าหู้ต่างๆบาร์ผักกันนี่เลยจ้ะตักเองได้เลยลำฝอยนี่ของชอบก็ทั้งสองราคาเนี่ยจะมีเมนูพรีเมียมให้สั่งเพิ่มได้ด้วยนะบาร์ของทอดนี่ก็มีเมนูให้เลือกกินเยอะมากนี่ก็มาตักกันเองได้เลยจ้ะน้ำหนำแกงกะหรี่ก็มีนะจัดไปห้ามพลาดเลยคือข้าวหน้าเจ็ดเอ็ดไข่เยิ้มกินกระราดน้ำจิ้มหมูกระทะไปแล้วก็คลุกๆให้เข้ากันสักหน่อยแล้วก็จัดไปเห็นสั่งกันแทบทุกโต๊ะนี้เราก็จัดพวกของทอดแล้วก็พวกส้มตำมาทั้งตำไทยตำปลาร้าเป็นตำกุ้งสดตำโคตรกากหมูอยากลองอันไหนจัดได้เลยเนี่ยคือสั่งได้ไม่อั้นหมดเลยนะจัดไปจ้ะก็ในส่วนของปิ้งย่างเนี่ยเขาก็มีเนื้อนำเข้าจาก
แล้ว ส่วน กะหล่ำแล้ว ส่วน ตรง เนี่ย ละ เวลา เรา โต๊ะ มี หรือจะ อยาก พวก แล้ว เนื้อ
ยู เอสแบบคุณภาพดีนี่ก็ลิ้นวัวสามชั้นเกาหลีแล้วก็พวกหมูสไลด์ทั้งแบบสดแล้วก็ราดซอสเขามีหมู
ที่ นี่ก็ มี แล้ว
ซี พี คุโรบุตะด้วยนะเบคอนก็มีเนื้อเป็ดก็มาพวกกุ้งหมึกอาหารทะเลนี่เราตักมาสะใจมากไปจัดเริ่มกันเลยเปิดกันที่หมูสามชั้นเกาหลีเกรดพรีเมียมย่างให้หอมๆเลยนะต้องจิ้มกับน้ำจิ้ม
นี่ นี่ก็ ผัก เดี๋ยวมา แล้วก็
signature เลยกับน้ำจิ้มไข่ญี่ปุ่นจะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดที่ใส่ไข่ดิบเกรดกินดิบได้ไปด้วยน้ำจิ้มเขาอย่างนัวแล้วกลมกล่อมอันนี้ที่เด็ดเลยเอามากินกับข้าวหน้าเจ็ดเอ็ดไข่เยิ้มก็อร่อยแล้วเขามีชีสด้วยนี่เนื้อท้อง
น้อง โห นี่ อ่ะ แล้ว
ยู เอสเป็นเนื้อส่วนท้องติดมันส่วนที่เราชอบมากกินกับน้ำจิ้มฉ่ำๆไปเลยลิ้นวัวก็ของชอบวันนี้พวกเนื้อวงเนื้อวัวเนี่ยมาย่างนำๆไปเลยจ้ะแล้วก็จิ้มกินกับน้ำจิ้มฉ่ำๆไปเลยสามชั้นสูตรเจ็ดเอ็ดนี่ก็อร่อยคงเบคอนก็ย่างไปจ้ะนี่กุ้งสดแกะแล้วก็เอาลงกระทะแบบนี้ไปเลยพวกไข่มงไข่หมึกก็สั่งได้ไม่อั้นนะของชอบจัดไปเลยจ้ะแล้วก็กินของทอดเล่นๆกันสักหน่อยจ้ะเขามีเมนูไอซี่ให้สั่งด้วยนะยิ่งกินปิดท้ายด้วยน้ำส้มจี๊ดปี๊ดใจสดชื่นมากเขามีเมนูผลไม้ดองลองแซบให้สั่งด้วยนะอันนี้คือเอากลับบ้านได้ด้วยคือเดินถือออกมากินนอกร้านได้เลยส่วนพวกเครื่องดื่มนี่จะ
จะ เป็น จิ้ม นี่ จังหวะ หมู เบ คอน เนี่ย เสร็จแล้ว แล้ว แล้ว คือ แล้ว ก็ อ่ะ
refill สี่สิบเก้านะจ๊ะอันนี้คือห้ามพลาดเมนูฝรั่งแช่บ๊วยกับผงบ๊วยจี๊ดจ๊าดเมนูนี้คือเด็ดมากเป็นสูตรลับที่มีแค่เฉพาะเจ็ดเอ็ดที่เดียวอร่อยชื่นใจมากขอบอกสำหรับบุฟเฟ่ต์นี่กินได้สองชั่วโมงเต็มเลยนะที่หาพื้นที่ฮิวใจมาจัดกันได้ที่เจ็ดเอ็ด
กับ เมนู แล้ว ก็ ใคร
mookata buffet เปิดทุกวันเลยนะลุยจ้า
เขา